เจ้าภาพสั่งเตย
กินบ่
หนาว มาหากระทามหากินนั่นกินนี่โลด
พอหิวเขาวแล้วเดี๋ยวเขามีแนวกิน
ป้าเพิ่นมีหอดแห้งน้ำห้อนส่วนตัว
นี่เราจะว่าต้มน้ำร้อน
เอาเอาเอาแห้งน้ำห้อนหน่อยก่อน กากา
โอ้ดี เพราะมันจะใส่สาภาษาอังกฤษ
พี่น้อง
การน้ำร้อน
พี่น้องคุณตกใจกันเราเมื่อนี้
เจ้าน่ะ
เจอจากไหวพระธาตุ
บ่บ่บ่คืนว่าเป็นยังดอกเพิ่นเฝ้า
แม่นอยู่
เอาเสือมาห่มมาได้เลยมันหนาว
บ่เอาพอมาติ
เพราะผมอยู่ห้องมันสิกลับไปเอาอยู่
สิกลับไปมื้อนี้
แม่น
ตี
บ่มือมื้อแล้วมื้อมื้อเอามื้ออื่นมื้อพุ่นล่ะ
พี่น้อง ตีสามแล้วติสองหอกำลังสิเมีย
มีขนมกินบ่ทั้งนั้น ขอให้ไหมขอให้ขอเนี่ย
อีหยังน่ะ
ขอให้เนี่ยเร็วขอให้เนี่ย ขอขนมไม่ค่อยเนี่ย แม่ป้า
หนูยังไม่ได้
ย่า ย่าอยากกินขนม
<laughs>
ของเขาเจ้า
เหรอ
เหรอ ขอให้ขอให้เนี่ยเร็ว
โอ้ตาย ขอบคุณค่ะมีอะไรกินไหมอ่ะ ขนมมีไหมอ่ะ มีอะไรที่ไม่กินไหมอ่ะ
ให้เพิ่นขอขนมมาสู่กิน
ฮะ มีแต่กับข้าว
กะเพราแห้งมีไหม
ฮะ
อะไรกินกินที่มันอุ่นท้องมีไหม
วัชระหิวเข่าเม หนูไม่ได้กิน เค เอฟ ซีหมดแล้วเหรอ
เอาก็อยู่หุ่นดี อันนี้เอา เค เอฟ ซี มากิน มา
มากกันได้จีบ
เอาก็ดีเลยอ่ะ
เขาจะว่าอันผู้ที่ว่าข่อยหอมแก้มเจ้าแล้วเพื่อเสียเพื่อเสียร้อยหนึ่งเพิ่นบ่ทันได้ตีบข่อยอยู่
โอ้ย ว่าเอาละเออก็ตัวไอ้หอมซื่อนี่ล่ะ
เนาะโอ้กาคนน้ำกาต้นหอยมาเตะแห้งสิ
เออก็เรื่องมาจากเสีย
คือควร
เรื่องมาจากซีเรียน เอานี่
โอ้ยกระดุมรูดจะสิละมาหาพระเอกเนี่ยบ่ได้กระดุมรูดโลด
มันมาจากของผู้ใหญ่หรือเสียตัวหน่อย
เอามันบ่มีซอส
นี่ดิ
กินกับขี้มูกข่อยก็ได้ดอก
เอีย นี่ดิเซลซัมซอสใส่
นะ
เซลซี่ขาวหรือสีดำ
ข่อยว่ากินได้ข่อยกินมาแล้ว
แกแกซอสเสน่ห์เนี่ย
มาก็สิเฮ็ดให้
ตาคือเป็นบุญแท้
หนาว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 โยดคาเก
ใส่ต้มไก่เงินคาเกะ ยีกระลืนบ่ค่อยสาวหนึ่งเราอยู่บ้านใด
ฮะ
สาวหนึ่ง
สาวหนึ่งใส่
ฮักสาวหนึ่งหมดวะ
สาวหนึ่งสาวหนึ่งกับน้องสาวน้ำดิ
<laughs> น้องเจ้าอ่ะ
บ้านใกล้กันบ้านของเปม
ที่ให้บ้านไทยหนองบัวลำพูติ
หนองบัวลำพู
ไม่ดูหลายบ่หนองบัวลำพูน่ะ
ฮะ
หนองบัวลำพูไม่ดูหลายบ่
หลาย
เป็นตามีงู
ส่วนใหญ่ก็สิมีแต่ไม่ดู
เป็นตามีงูเนาะ
แต่ว่าเรามาระวังเนี่ยดิเพราะว่า ไม่ดู
เป็นตาหลู
<laughs> ว่าได้แล้วล่ะว่ารีดดอก ต้องเจ็บปวดรวดร้าวก็จริง
เนี่ย ว่ากันว่าน้ำวันนี้ว่าหญิง ว่าหนึ่ง
เนี่ยจะสิกินอันไหนทั้งกาแฟทั้งเงิน เค เอฟ ซี
อ๋อมันง่วงนอนกินอ่อนๆกาแฟฮ้อน
กาแฟเขาก็กินครับเป๊ปซี่สะดอก
คอยมาขึ้นนักบวชแต่บัดนี้
เอาเคนเด้อเจ้าค่ะ เคนเอาเทียนลงสินะป้ากินสองซองกุฏิ
เอากระชัยพ่อนตัวบัดนี้
เอาเอาผงมันมาห้อยน่ะ
วีซุ่งวีซุ่งไม่โยงสูงกว่าไม่ยางไม่ลมมาตังรถไปบ่ได้คัดจ้ามี
โอ้
เนี่ย มันเบิดแล้วก็ซื้อไหม
ดี ดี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 ป้า เบิดแล้วทีนี้ มันมาหันเบิด อันนี้
เนี่ยเอามาเบิดแล้วเจ้าขอยานเสียอยู่เดี๋ยวนี้
กินคือสเปรย์ขวดฟ้า
เจ้ากินอยู่บ่า
ๆบ่เป็นหยังดอกแม่ป้า
เจ้าหลงอะไรนี่นะ
อันนี้แคบหมู แคบหมูนั่นกุ้งที่นคร
เนี่ยกินอยู่บ่
บ่เอาไปกินกับนั่นแซ่บกับพวกโจ๊กพวกข้าวต้มพวกอะไรนะ
จะไปกินย่ำใดละบัด
เนาะพี่น้อง
ย่ำพานเนาะก็มีแต่ทั้งปลาทั้งโด่งพาน
รับคักรับนี่ รับคักรับนี่รับดีไล รับรับตั้งแต่ลงฉากห้าไปอ่ะ
โล
ปิดฝาอื้อเริ่มมาหันไหม เอา หนูไม่มีค่าตัวนะ เพราะหนูโดนหักป้าใสเอาผลทุกขั้นเนี่ย เอาพันมายุดเลียดยุด
อ่ะ ไม่ขึ้นเลยเหรอ
ฮะ
ตกฉากเลยเหรอ
เก็บทุกดอก
ตกฉากคนเดียวเลยเหรอ ทำไมไม่ทำไมไม่อยู่บ้านเหรอ
โอ้ยตกฉากเดียวนึง
ฉากเดียว ฉากเดียวจักเทือ
อยู่จังไหนพี่น้องก็ถามหาตัว
ดีถามอยู่พี่น้องถามเราอยู่บ่เราบ่มา
ถามตัวเนาะตลกดินดีก็รอกระตุกฉากเดียวนึงก็สิว่าให้อภัยกันในติ
หายอยู่บ่
ให้แน่ นอนปิ๊ปี้
เจ้าหน้าตุกทวนลงหุ่น
โอ้ยส่งปากปากออก
เอามากิน
เอากิน ไอ้ป้อนอยู่บ่
บอบอบออีเดียด
เอา
อีเดียดคอยพี่แม่
เพื่อนกินเรียนคอย
ปาด พี่น้องเอ้ยมามามันกระดูกข้างข้อมา พี่น้องเอ้ยบางอัน ลูกซี่อย่างก็กระดูกข้างข้อมาเนี่ยคือที่จะสับ
ลูกศิษย์มาเขาก็สิกินไหมมาบอก
เพราะฉะนั้นต้องกินน้ำ
เอากินกินกิน เค เอฟ ซี ทอดร้านไหนไม่ยิน
เนี่ยเสียนแช่แข็ง เจ๊ซี่ปัน
คอยเซียวดีมาขายอยู่
ยังล่ะ
ก็สิเปิดร้านแล้ว เอาต้มกล้วยจับแม่ย่ำหนาวเนาะ
เนี่ยของน้ำยังบ่มีอยู่ล่ำกันไร
เอามันกินแล้วมันสิท้องเสียปานนั้นตีประเทศสะอาดก็ยังเห็นดิ ถ้วยละร้อย
โอ้ มาทุกเดี๋ยวมาล่ำไม่ได้กูจับไม่ดี
ขายของได้มือละหมื่นเนาะ
โอ้ มาล่ำเลยติดตกชายอีกตอนนั้นนี่มัน
ล่าสารมันไปหมดแล้ว
เนี่ย
ล่างท้อง
มันคือว่า มันคือว่าไปขายของรถมาล่ำมาอย่างสั่น
เอาล่ำเนี่ยอาชีพเสริมเนาะ
เจ้
อาชีพหลักกับขายของตัวเนาะโอ้ยกระดุมมุดอีกแล้ว ลูกเขาได้สิออก บอกเฉินหลงได้สิบูโบโบ ไม่ไม่หยัง ไม่หยังล่ะครับ
น้องหิว
เออ เออ
บอกไม่หันก็
บอกบอกไม่หา
พ่อเจ้าภาพเป็นยังสิจะสามบาทนี่ บาทที่เหลือคืนมาด้วย
ออกสารสารมันไหวเนาะ
นอนเอาเงินเพิ่นคักแท้โลกศาสตร์นะจะได้นิดหน่อย
โต๊ะเหรอเนาะ จักกะโต๊ะ
มันไหวเนาะ
พูดถึงว่ามัน มันมีสุบานกับบ่อนั่นดอกมันบ่อะไรยะ
มันเบิด มันเบิดแล้ว
มันบ่มวนเนาะออกไปฉากไหนกับพี่ตาว่าออกว่าออกรวดผสมหมอลำสามแสนสี่แสน
ออกวันใครบอก
เจ้าภาพมือนี้ มาสั่งแบบว่าล่ำหน่อยๆเต้ยหลายๆว่าซั่น
เอาล่ำเนาะ
อัน
ใครไปน่ะ
บ่ล่ำก็ได้ว่าแต่เต้ยเลยว่าซั่นมึงดูอาชีวะจังซั่นเป็นหยังจังบอนจ้างหมอลำซิงเสี่ยวจากคณะ
ไปแล้ว
เอาระเบียบราคาจ้างระเบียบมาบุญนี่ มันได้หมอลำซิงแอบคณะพุ่นดิ เอาลงไปทำแอรีแต่ทุ่มนึงจะว่าหอดซอดแจ้งแม่เปลี่ยนกันขึ้นอยู่หันแม่แม่นว่าเอา คันมากเต้ยปานนั้นแม่
แม่ข้อจะหลับไม่ใช่พี่นั่ง
เอานี่ฮอเราบ่ได้ล้ำมัน มันเพราะมันบ่ได้ล้ำมันบ่อะไรยาบัดที่นี่พี่น้อง พี่น้องมันบ่ได้พี่น้องมาเบิ่งบ่ได้มีแต่เจ้าภาพอันนี้อ้างแต่มาเจ้าของเป็นผู้จ่ายเงิน <laughs> เพิ่นก็บ่ได้อ้างหรอกก็ว่าไปซื้อมาไหมปากคนเด้อล่ะ แต่ว่าใครได้แต่ว่าเพิ่นแจกดีดีแจกค่าแจกแน่ผู้ละร้อยผู้ละร้อยแจกเบิดทุกคน เอาพี่น้องพระเอกบัวเพิ่นกินข้าวซะคลิปนี้ไว้สำนีเนาะมันครบนาทีแล้ว